สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Al-Chilling นะครับผมนี่ก็เป็น อี พี ที่ห้าสิบสองนะฮะก็เหมือนเดิมครับใครที่หลงผ่านเข้ามาครับฝากกดติดตามครับกดไลค์ครับจะได้เป็นหนึ่งช่องทางเลือกสำหรับชอบรสชาติของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ ก็โอเค อี พี ที่ห้าสิบสองนะคลิปนี้ผมก็จะลงในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมก็ขอ ทุกคนมีความสุขนะครับในวันคริสต์มาสนี้นะกันนะครับผมมาโอเคสำหรับวันคริสต์มาส ผมมาอยู่กับอะไรที่ผม คุ้นเคยที่ผมรักมันอีกละกันสำหรับ Ardbeg นะตัวนี้ก็ได้เป็นของขวัญคริสต์มาสมานะครับ นะเป็น Ardbeg Dark Cove นะครับปกดำนะ Dark Cove นะครับนะกล่องสีดำสวยงามนะครับผม อ่ะ นะสวยจริงๆนะ มืดมนดีนะครับ อ่า นะดูใกล้ๆชัดๆอือหือ สวยจริงสวยจังนะครับตัวนี้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ออกมาในปีสองพัน น่าจะสองพันสิบหกนะครับที่วางขายนะครับผม ก็คือมันจะมีสองเวอร์ชันนะเป็นตัว Committee นะ Committee Release ตัวหนึ่งที่แอลกอฮอล์จะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ นะก็คือหายากพอสมควรราคาก็สูงอยู่นะฮะแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็ขายหมดนานไปแล้วนะฮะก็อยู่แอลกอฮอล์อยู่ที่ สี่สิบหกจุดห้า นะทำไมไปถึงเป็น Dark Cove นะ Dark Cove หรือว่าปกดำเพราะว่าเขาบอกว่าเป็น Ardbeg ที่ มืดที่สุดนะครับสีมืดที่สุดนะตัวผลตัวผมก็ไม่เคยดื่มมาก่อนนะเคยดื่ม Uigeadail หนหนึ่ง นะก็มันเป็น Ardbeg ที่ ผสมกับถังเชอรี่นะครับก็ให้ความ นะมืดมนนิดนึงนะครับปกติ Ardbeg เขาจะเป็นทางใสๆเนาะเป็น ex bourbon ทั่วไปนะครับ นะก็น่าสนใจดีดูว่ามันจะ dark จริงๆหรือเปล่านะครับผม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมภูมิใจเสนอแล้วก็ตื่นเต้น มากๆนะครับที่จะได้ดื่ม นะสองพันสิบหกก็ ยังไม่เก่ามากแล้วกันจุกไม่น่าจะขาดนะฮะ มาโอเคเปิดด้วยกันเลยดีกว่านะครับผม เหี้ยแข็งอีกอ้าวมือ เอาไงอะ อ่ะโอเคเจอแล้ว <laughs> เออเนาะ อ่ะลืมเอาขวดให้ดูนะฮะ Dark Cove นะครับอืม สวยงาม เนาะ โอเค มาเปิดด้วยกันเลยดีกว่านะครับผม เฮ้ยเหี้ย โอเค อืม อืม เนาะดูสิ มันก็ไม่ได้ด่าขนาดนั้นนะคือก็เออก็โฆษณาเกินจริงไปหน่อยแล้วกันผมว่า อือฮึ จุกแมง เป็นขุยเลยโอเคเดี๋ยวผมหาจุกมาเปลี่ยน นะฮะ สีนะฮะ คือมันก็ไม่ได้ด่าขนาดนั้นนะถ้าจะว่าไปเออ สีก็ไล่ๆกับอุเกดาเลยนะครับใครที่เคยดื่มก็น่าจะรู้อยู่ เนาะ อืม เว็บแรกเลยมันคือมันไม่ใช่กลิ่นควันจ๋าๆที่คุ้นเคยนะจาก Ardbeg นะครับ กลิ่นควัน ไม่รุนแรงนะฮะจางๆนะ elegant ดีนะครับ กลิ่นชาดีจะอยู่ท้ายๆเลยนะฮะไม่ได้จ๋าๆเท่าไหร่ มีความหวานนะครับผม ความเป็น dark chocolate ครับ โอ้สวยงาม เนาะ โอเคนะกลิ่นยางมะตอยนิดหนึ่งนะยังมีอยู่นะครับดื่มน้ำล้างปากนิดนึงแล้วกัน ก็เชียร์ อืม ว้าว ว้าวนะฮะว้าวจริงๆนะ เชี่ยนะที่ผมกรึบเข้าไปครั้งแรกคือชุบคือหวานหวานแบบซุบหวานขึ้นสมองอ่ะอืม เออว่ะ พอกลัวไปสักพักหนึ่งครับจากความหวานปั๊บความหวานเปลี่ยนเป็นความเผ็ดนะมีความเป็นพริกไทยนะครับผมอือฮึความเป็นพริกไทยนะ แล้วก็ความเป็นถ่านไม้มาในปากนะครับความเป็นเชอรี่ความเผ็ด นะครับผม ว้าว อืม ตอนจบนี่เป็นแบบอ่ามีความเป็นกาแฟอยู่นะฮะ นะกาแฟทอฟฟี่อย่างเงี้ย อืมหวานติดลิ้นเลยนะฮะผม ก็จนถึงณตอนนี้คือ Ardbeg ที่หวานที่สุดที่ผมเคยดื่มนะตัวนี้คือหวาน มากๆนะครับผม <sighs> เนาะเฮ้ย เนาะแทบจะลืม Ardbeg ที่เคยดื่มมาเลยแล้วกันนะพูดง่ายๆ อืม คนที่ไม่ชอบควันจ๋าๆคือตัวนี้ดื่มได้นะผมว่าอืมคือมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะแล้วในปากนี่คือเป็นความเป็นถ่านมากกว่าความเป็น peat นะถ่านแบบถ่านไม้อะไม้ไหม้อะนะอืม อืมฮึ ดีครับผม ยังรักอะ <laughs> ต่อสักครึบหนึ่งนะฮะเชียสครับ อืม นุ่มละมุนละไมหวานฉ่ำมีความเป็นผลไม้อยู่นะครับ ว้าว ว้าวแล้วก็ว้าว นะฮะ ดีว่ะเออ เนาะ อืมฮึ เฮ้ยผมชอบนะ เออมันคือเป็นความมีความเป็นเชอรี่อยู่ถึงมันจะไม่จ๋าเกินไปนะครับแต่มันยังสัมผัสได้นะฮะ balance สุดยอด complex นะไม่ระบุปีนะครับสำหรับตัวนี้ ชอบว่ะ อืม อืม หนาแน่นดื่มง่าย elegant สุดๆโคตรดี นะ ถ้าผมเปิด ก่อนที่จะ รีวิวไอ้ทำจัดอันดับห้าสิบไอ้ตัวนี้แม่งต้องติดว่ะ เนาะ ยังชอบอ่ะเฮ้ยดีนะ ดีครับผม ถือว่าดีมากๆที่ได้เปิดดีใจอีกแล้วนะฮะ <laughs> มีความสุขที่ได้เปิดอีกแล้วนะสำหรับตัวนี้ อือฮึ โอเค ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับใครที่ ชอบ Ardbeg เคยดื่ม Ardbeg แบบนงแบบไหนนะดื่ม Uigeadail ก็ลอง น่าจะ ไอ้คือตัวนี้คือถ้าจะเทียบกับ Uigeadail นะตัว Uigeadail มันจะแบบรุนแรงกว่านะครับโดยแอลกอฮอล์ที่สูงกว่าพอสมควรนะอันนี้คือ สี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือดื่มได้ชิวๆ เนาะถือว่าก็เปรียบเทียบกันได้อยู่แต่ว่าสีก็ไล่ๆกันนะคือโฆษณาเกินจริงคือแม่งบอกว่าเป็น Ardbeg ที่ dark ที่สุดแต่มันก็ยังไม่ dark ขนาดนั้นนะผมว่า เออว่ะ นะไอ้ผมเห็นเห็นผ่านๆคือไอ้ตัวบาร์บีคิวนั่นน่ะอืมไอ้ดีเจ บี บี คิวนั่นน่ะคือแม่ง dark กว่าอีกผมว่าอ่าแต่ก็คือตัวนี้มันออกมาก่อนนั่นแหละเนาะก็ว่าเขาไม่ได้แล้วกันตัวนั้นออกมาทีหลัง นะโอเคสำหรับคืนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ อย่าลืมนะครับดื่มให้มีความสุขก็ เมาไม่ขับครับสำคัญมากๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุข